เจ้าชายแห่งดินแดนนิรนาม เกรเกอร์ แม็คเกรเกอร์ จากวีรบุรุษสงครามสู่นักต้มตุ๋นเลือดเย็น เขาเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก ที่สเตอร์ลิงเชอร์ สกอตแลนด์ พ่อของเขาคือแดเนียล แม็คเกรเกอร์ เจ้าหน้าที่ในบริษัทอินเดียตะวันออก ส่วนผู้เป็นปู่ถูกขนานนามว่าเกรเกอร์ผู้งดงาม ทำงานในหน่วย Black Watch ในกองพันที่ สาม แห่งสกอตแลนด์ ในช่วงสงครามนโปเลียน เกรเกอร์วัย สิบหก ปีได้เข้าสมัครเป็นทหารของอังกฤษ สังกัดกรมทหารราบที่ ห้าสิบเจ็ด และได้เลื่อนยศเป็นร้อยโทในอีกหนึ่งปีหลังจากนั้น ในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้า เขาแต่งงานกับมาเรียโบวอเตอร์ หญิงสาวผู้มั่งคั่งดีกรีลูกนายพลเรือ ทั้งคู่ช่วยกันก่อร่างสร้างตัวจนร่ำรวยทรัพย์ มากพอที่เกเกอร์สามารถใช้เงินซื้อตำแหน่งกัปตัน ในราคาประมาณ เก้าร้อย ปอนด์ในสมัยนั้นได้ เขาถูกส่งไปประจำการที่ยิบรอลตาร์เพื่อเป็นกองหนุนให้ดยุคแห่งเวลลิงตัน ต่อมาในเดือนกรกฎาคม กองทัพอังกฤษยกพลขึ้นบกที่ลิสบอน ขณะนี้เกรเกอร์ถูกเลื่อนตำแหน่งเป็นพันตรี โดยทำงานในกองทัพอยู่ หก เดือน ก่อนจะขอปลดประจำการในเดือนพฤษภาคมปีถัดมา เพราะขัดแย้งกับผู้อาวุโสในกองทัพ เขากลับบ้านไปหาภรรยาและย้ายไปอยู่เอดินบะระ ก่อนจะเดินทางเข้ามาที่ลอนดอนเพื่อเผยความทะเยอทะยานให้โลกรู้ เขาเรียกตัวเองว่าท่านเซอร์แม็กเกเกอร์ ขุนนางผู้ดีจากสกอตแลนด์ แต่โชคก็ไม่เข้าข้างเขา เมื่อภรรยาสาวเสียชีวิต ฐานะทางการเงินและทุกอย่างก็ตกวูบลงเหว จะหาแต่งใหม่กับหญิงสาวไฮโซ หรือจะกลับเข้ากองทัพอังกฤษก็เป็นเรื่องยากทั้งคู่ แต่ในวิกฤตย่อมมีโอกาส เขาเล็งเห็นถึงความสมบูรณ์ในดินแดนละตินอเมริกา จึงตัดสินใจขายที่ดินทั้งหมดของตนในสกอตแลนด์ และออกเดินทางสู่เวเนซุเอลา โดยมาถึงในเดือนเมษายนปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง ที่นั่นเขาสร้าง First Impression ที่ดีกับนายพลฟรานซิสโก เดอ มิแรนดา หนึ่งในผู้ปฏิวัติที่มีชื่อเสียงโด่งดังของเวเนซุเอลา จนท่านนายพลตกลงรับเกเกอร์เข้ากองทัพ โดยให้รั้งตำแหน่งพันเอกประจำกองทหารม้า ด้วยผลงานและความสำเร็จในสงครามประกาศอิสรภาพของเวเนซุเอลา ทำให้เขาขึ้นแท่นเป็นผู้บังคับบัญชาการกองทหารม้า จากนั้นเป็นนายพลแห่งกองพลน้อย และเป็นนายพลแห่งกองทัพเวเนซุเอลาและนิวกรานาดาในวัยเพียง สามสิบ ปี ในช่วงที่ชื่อเสียงกำลังโด่งดังเป็นมหากาพย์ เขาได้แต่งงานครั้งที่สองกับดอน่าโจเซฟา สาวทายาทตระกูลกาลากัส และลูกพี่ลูกน้องของซีโมนโบลิวา นักปฏิวัติผู้โด่งดัง ไม่กี่ปีให้หลัง สงครามทวีความรุนแรงขึ้น นายพลมิแรนดาเสียชีวิตที่กาดิส ในขณะที่เกเกอร์ ภรรยา และโบลิวาอพยพไปยังเกาะคูราเซา แดนอาณานิคมของชาวดัตช์ พวกเขาเข้าร่วมการปิดล้อมที่คาเทกานาก่อนจะถูกกองทัพสเปนตีแตกที่ลาเคเบรา จนต้องถอยฝ่าดงป่าลึกนานถึง สามสิบสี่ วัน แต่ในที่สุดสเปนก็เป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำ วีรกรรมของเกรเกอร์เป็นที่เล่าขานไปทั่วแดนอาณานิคม ถึงขนาดที่โบลิวาเขียนบันทึกชมถึงความกล้าหาญของเขา ในปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ เขาเดินทางไปที่อดีตแดนอาณานิคมของอังกฤษ ที่แถบชายฝั่งมัสกีโตหรือชายฝั่งยุง ซึ่งเป็นพื้นที่แอ่งน้ำมีศัตรูพืชชุกชุม และมีเพียงชนเผ่ามัสกีโตอินเดียนอาศัยอยู่บริเวณนั้น เขาลงทุนขายเครื่องประดับและเหล้ารัมจนมีเงินมากพอที่สามารถซื้อดินแดนแถบนี้จากกษัตริย์จอร์จเฟรเดริกออกุสตุส ราชาแห่งมัสกีโตได้ อย่างไรก็ตาม สภาพที่ดินบริเวณนี้ย่ำแย่เกินกว่าจะทำเกษตรกรรมได้ เขาจึงเปลี่ยนชื่อที่ดินใหม่เป็น Poyais และเริ่มทำการตลาดทันที เขาตั้งตัวเองเป็นคาซิก หรือเจ้าชายแห่งดินแดนสวรรค์ Poyais อาณาจักรในจินตนาการของใครหลายๆคน เขาเดินทางเข้ามาอังกฤษเพื่อล่อลวงนักลงทุนและชนชั้นสูง ให้ไปลงทุนชุมชนที่นั่น โดยพรรณนาถึง Poyais ว่าเป็นอาณาจักรสวรรค์โดยแท้ ดินแดนอันอุดมสมบูรณ์ ปกคลุมไปด้วยพืชวงสูงนานาชนิด แม่น้ำใสไหลลงสู่พื้นทรายทองบริสุทธิ์ มีภูเขาที่อุดมไปด้วยทองคำและหินอัญมณีที่แวววับกว่าที่ใดๆ ถนนอันร่มรื่น มีต้นกาแฟ คราม และฝ้ายรายล้อมประดับสายตา ฝูงสัตว์อ้วนพีบนท้องทุ่ง มีผลไม้หายากเติบโตอีกนานับชนิด มีพระราชวังและอาคารตึกโออา ซึ่งถูกคุ้มครองโดยราชองครักษ์แห่ง Poyais เกเกอร์ลงทุนตั้งที่ทำการแห่ง Poyais ในลอนดอน เอดินบะระ และกลาสโกว์ รวมไปถึงสามารถระดมทุนในหนึ่งปีได้กว่า สองแสน ปอนด์ และตีพิมพ์สื่อพิมพ์ต่างๆ จนกลายเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง โดยสภาวะหลังสงครามและปัจจัยทางเศรษฐกิจทำให้มีผู้คนสนใจดินแดนดังกล่าวมากขึ้น เหล่าผู้ดีจำนวนมากลงทุนแลกเปลี่ยนเงินจากปอนด์สเตอร์ลิงเป็นดอลลาร์ Poyais วันที่ สิบ กันยายน ปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง ผู้ย้ายถิ่นฐาน ห้าสิบ คนแรก ซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้มีฐานะ ได้ออกเดินทางจากลีดส์มุ่งหน้าสู่ Poyais ด้วยเรือฮอนดูรัสแพ็กเกต การเดินทางเป็นไปอย่างราบรื่น ครื้นเครง อบอวลไปด้วยกลิ่นอายความตื่นตาตื่นใจของผู้โดยสาร เมื่อธุรกิจเริ่มเติบโตก็ตามมาด้วยภาระค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้น ธุรกิจสีเทาของเกรเกอร์เริ่มเข้าสู่สภาวะขาดทุน เขาจึงออกอุบายกู้เงินจากบริษัท Perring and Company ที่มีเซอร์จอห์น เพอร์ริง อดีตนายกเทศมนตรีลอนดอนเป็นเจ้าของ น่าประหลาดใจที่เซอร์เพอร์ริงผู้มากประสบการณ์ด้านการเงิน กลับมองกลโกงไม่แตก และตกลงสนับสนุนธุรกิจสีเทาของเกรเกอร์ เป็นจำนวนเงิน สองแสน ปอนด์ โดยค้ำประกันด้วยทรัพยากรต่างๆในดินแดน Poyais ขณะเดียวกัน เมื่อผู้ย้ายถิ่นฐานชุดแรกเดินทางมาถึงชายฝั่งมัสกิโต ก็ไม่พบกับแดนมหัศจรรย์แต่อย่างใด มีเพียงชายฝั่งว่างเปล่าที่ร้อนระอุเงียบงันและน่าสะพรึงกลัว ผู้คนต่างเข้าใจว่าเรือคงมาส่งผิดที่ หลายคนทยอยขนข้าวของลงเรือ และออกสำรวจในป่าเพื่อค้นหาดินแดนในฝัน Poyais หลังจากนั้นในเดือนมกราคมปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสาม ผู้ย้ายถิ่นฐานกลุ่มที่สองจากสกอตแลนด์ประมาณ สองร้อย คนก็เดินทางมาถึง นอกจากจะต้องมาร่วมกันเผชิญเคราะห์กรรมในถิ่นทุรกันดารแล้ว ยังต้องมาประสบกับพายุเฮอริเคนที่ถล่มชายฝั่งอย่างไร้ความปราณี เกิดความเสียหายทั้งแก่ทรัพย์สินและชีวิตผู้คนจำนวนมาก ผู้รอดชีวิตต่างกระจายตัวไปตามแนวชายฝั่งเพื่อขอความช่วยเหลือ จนเมื่อเข้าช่วงฤดูฝนได้เกิดโรคภัยไข้เจ็บแพร่ระบาดอย่างรวดเร็ว ทั้งโรคมาลาเรียและไข้เหลือง จนมีผู้เสียชีวิตสูงถึง สองในสาม ของจำนวนผู้โดยสารทั้งหมด ในที่สุดข่าวสถานการณ์ของพวกเขาก็ไปถึงอาณานิคมฮอนดูรัสของอังกฤษ ซึ่งตั้งอยู่ห่างไปทางเหนือกว่า ห้าร้อย ไมล์ นายพลเอ็ดเวิร์ด คอร์ต ผู้ว่าการอาณานิคม มีคำสั่งให้ส่งเรือไปช่วยอย่างรวดเร็ว ในขณะที่บนแผ่นดินต่างก็เตรียมสถานพยาบาลไว้อย่างพร้อมสรรพ อาณานิคมฮอนดูรัสออกประกาศฉุกเฉินเตือนถึงภยันอันตรายที่เกิดจากโรคระบาด แก่น่านน้ำและพื้นที่ใกล้เคียง เรือทุกลำถูกตรวจอย่างละเอียดก่อนขึ้นฝั่ง ผู้โดยสารที่รอดชีวิตได้รับการช่วยเหลือและถูกส่งกลับภูมิลำเนา ท่ามกลางสถานการณ์เลวร้ายที่เกิดขึ้น เกเกอร์และพวกก็ฮุบทรัพย์สินทั้งหมดย้ายไปอยู่ที่ฝรั่งเศส และเริ่มธุรกิจขายฝันดินแดนสวรรค์อีกครั้ง ซึ่งก็ประสบความสำเร็จอย่างมาก มีผู้ร่วมลงทุนมากมาย มีการผลิตธนบัตรดอลลาร์ Poyais ออกมาหลายล็อต รวมไปถึงมีสถานทูต Poyais ถูกก่อตั้งหลายแห่งในฝรั่งเศส เมื่อข่าวการหลอกลวงเริ่มเป็นที่โจษจันมากขึ้น เขาจึงเดินทางกลับลอนดอน และถูกเจ้าหน้าที่จับกุมขังไว้ที่โทชิลฟิลด์ แต่ไม่นานก็ถูกปล่อยตัวออกมา เกรเกอร์เดินทางกลับไปใช้ชีวิตที่ฝรั่งเศส และถูกจับกุมขังที่เรือนจำลาฟลอกในคดีฉ้อโกง แต่ก็ได้รับการปล่อยตัวออกมา เขาอยู่ที่ฝรั่งเศสจนถึงปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า ทรัพย์สินที่ทุจริตมาก็เริ่มร่อยหรอ จึงตัดสินใจเดินทางไปเวเนซุเอลาที่ซึ่งเคยสร้างวีรกรรมไว้เมื่อเนิ่นนานมาแล้ว ผู้คนที่นั่นต่างจดจำเขาในฐานะวีรบุรุษสงคราม ทำให้ได้รับตำแหน่งนายพลอีกครั้งพร้อมกับเงินบำนาญ เขาใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายอยู่ที่เวเนซุเอลาจนถึงปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า ก็ได้เสียชีวิตลงในวัย ห้าสิบเก้า ปี กลยุทธ์การโน้มน้าวใจของเกเกอร์ แม็กเกเกอร์ ถือว่าน่าสนใจเป็นอย่างมาก เขาใช้หลักจิตวิทยาสัญชาตญาณโน้มน้าวใจเหยื่อจนประสบความสำเร็จ ทั้งการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์กันเล็กๆน้อยๆเพื่อสร้าง impression ที่ดี การแสดงถึงจุดยืน ฐานะ และอำนาจของตน ทำให้ผู้คนเชื่อถือและคล้อยตามได้ง่าย การชี้ให้เห็นถึงโทษถ้าไม่ทำตาม มีการประมาณว่าธุรกิจขายฝันของเขาอาจทำรายได้สูงถึง หนึ่งจุดสาม ล้านปอนด์ หรือประมาณ สามจุดหก พันล้านปอนด์ในปัจจุบัน